Skinplants Get Wrinkle Out มาร์คผิวหน้าใสไกลริ้วรอย ตัวนี้นะคะน่าใช้มาก เขาเป็นผงมาสก์ที่เราต้องนำมาผสมกับน้ำค่ะ แล้วก็จะได้รูปแบบของเจลลี่เลยนะคะ ซึ่งสารสกัดน่าสนใจมากเลย ทั้ง Botox Light นะคะ ซึ่งเป็นตัวที่จะช่วยในเรื่องของการดูแลลดเลือนริ้วรอยเนาะ และก็ในส่วนของสาหร่ายสีน้ำตาลค่ะ ทำให้ผิวอิ่มฟูนะ ร่องริ้วรอยจะเรียบเนียนขึ้นนะ เราก็มาสก์ไปแบบนี้เลยจ้า ซึ่งเขาเนี่ยจะเป็นสาหร่ายสีเขียวด้วยนะ ผสานกับเทคโนโลยี 3D Matrix นะ เวลาที่เราพอกไปสักพักหนึ่งอะเราก็ลอกออกแบบนี้เลย ผลลัพธ์คือผิวใสขึ้นมากทันทีเลย ที่สำคัญคือไม่แพ้ด้วยนะ เหมาะกับทุกสภาพผิวเลยค่ะ ว้าว ง่ายๆ สบายๆ แบบนี้นะคะ มาร์กบ่อยๆ ปังแน่นอน